แชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้านนะครับ พวกนำเล่นมันใช้ตังเว็บเล่นได้ถอนไม่ได้นะครับ ใช้รูป เอ ไอ แต่งให้คนสมัครตามลิงก์ได้ค่าคอมนะครับ อ่า มีคนคอมเมนต์มาได้น่าสนใจมากนะครับ จากเบื้องจากคลิปวิดีโอเบื้องหลัง กลุ่มนำเล่นนะครับ บาง เขาก็เลยคอมเมนต์นะมาว่าตัวกลุ่มนำไอคนที่นำเล่นเนี่ยนะครับ มันก็ใช้ตังเว็บนั่นแหละนะ เล่นได้แต่ถอนไม่ได้นะ ที่เห็นเล่นมันก็คนของ เอ่อกลุ่มนั้นแหละนะครับ คนกันเอง ส่วนรูปก็ใช้ เอ ไอ แต่งให้มันมีเงินเข้าเยอะนะครับ แล้วก็ให้คนมาสมัครตามลิงก์นะครับ เพื่อเอาค่าคอมนั่นแหละ มันไม่ได้มันไม่ได้กะจะเล่นเองหรอกนะครับ เว็บมันนำให้ ถูกต้องเลยนะครับ อันนี้ถูกต้องเลย กลโกงของพวกนำเล่นบาคาร่าหรือกลุ่มนำบวกเนี่ยนะ ในปัจจุบันพัฒนาไปไกลจนแทบแยกไม่ออกระหว่างเรื่องจริงกับการแสดงนะครับ ข้อมูลที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะ หรือพูดมาเนี่ยถูกต้องทุกประการนะครับ เบื้องหลังขบวนการนี้ได้แก่นะ รูปโปรไฟล์สวยหรูแต่สร้างด้วย เอ ไอ มิจฉาชีพสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้รูปดาราเน็ตไอดอลนะครับ ให้เสี่ยงโดนฟ้องแล้ว พวกนี้มันใช้ เอ ไอ generate ทั้งนั้นแหละ สร้างภาพบุคคลขึ้นมาเลยนะ จุดสังเกตหน้าตาจะดู perfect ผิวเนียนกริบแววตาดูดีนะครับ เป้าหมายก็สร้าง ตัวตนสมมุตินะ ให้คนเรียกป๋าเรียกเจ๊ให้ดูรวยมีสไตล์นะครับ แล้วก็บอกว่ารวยจากการเทรด รวยจากบาคาร่า รวยจากสล็อตเหล่านี้นะครับ เพื่อให้คนโลภอยากที่จะเอามาเป็นแนวทางแต่เป็นแนวทางที่ผิดนะ และเงินที่เห็นเขานำเล่นกันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครดิตนั่นแหละ ถอนไม่ได้นะ เป็นภาพหรือวิดีโอให้โชว์เล่นว่าโชว์เล่นแล้วได้บวกเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ส่วนใหญ่ก็หน้าม้าที่รับจ้างกับเว็บนั่นแหละนะครับ เครดิตเว็บพวกนี้ก็จะออก user ทดลองให้นะ มีตัวเงินสูงๆ ให้พวกนี้ไปเล่นโชว์นะครับ แล้วก็ดึงยอด user นะยืนดึงยอด engagement ให้กับเว็บไซต์นะครับ แต่จริงๆถอนจริงไม่ได้หรอกนะครับ เอาไปหลอกคนดูนะให้เชื่อว่ามีสูตรจริงนะครับ ถ้าตามแล้วเรารวยกันหมดแหละนะ ถ้ารวยกันหมดแล้วเว็บมันจะอยู่ได้ไงถูกไหมนะ มันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ ตัดต่อนะ พวกนี้ใช้ ตัวโปรแกรมตัดต่อแก้ตัวเลขให้ดูแบบเว่อร์เวอร์วังๆนะครับ มันจะได้ตื่นตาตื่นใจ และไม่พ้นกับการแทรกลิงก์สมัครนะครับ กับดักค่าคอมมิชชั่นพวกนี้แน่นอน มันจะรู้ได้ไงว่าคุณ เอ่อเอาลูกแกะมาให้มันเชือดกี่กี่ลายกี่ตัว แน่นอนมันก็ต้องเอาลิงก์มาให้คุณสมัครก็แหละอ่าสมัครตามเลยนะ เดี๋ยวนำเล่นได้แน่นอนนะครับอ่ามั่วหมด พอเล่นจริงแล้วไม่ได้ทำไง มันก็บอกว่า อ๋อ วันนี้มือไม่ขึ้นนะอ้างไปเรื่อยนะ สุดท้ายนะครับ มันพาคุณไปลงนรกนั่นเองนะครับ เพราะนั้นพวกนี้มันกินค่าคอมอย่างเดียวแหละ อาศัยการสมัครเพื่อหา ลูกข่ายนะเป็นเครือข่ายเลยหาลูกข่ายนะครับสร้างพันธมิตรสร้างลูกแกะเอาไปเชือดนะครับเพราะนั้นยิ่งคุณเสียเขาก็ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์มากนะครับเขาอยากให้คุณเสียเยอะๆนะครับยิ่งคุณเล่นเยอะๆคุณ ตัว ผู้นำก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับเยอะขึ้นนั่นเอง ทำไมนำเล่นแล้วบวกในกลุ่มแต่เราลบเองแน่นอนพวกนี้หน้าม้าบวกกันทั้งนั้นน่ะนะครับคอยพิมพ์ขอบคุณเฮียบวกตามเฮียนะครับเพื่อให้บรรยากาศว่ามีคนบวกกันจริงนะครับแล้วก็แปะสลิปนะสลิปพวกนี้ก็ทำกันมานะสูตรไม่มีจริงนะครับบาคาร่าพวกนี้นะโปรแกรมคอมพิวเตอร์เจ้ามือคุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสูตรไหนชนะระบบได้นะครับพวกนำเล่นก็แค่สุ่มแทงให้ดูหน้างานเท่านั้นแหละนะครับในความเป็นจริงแล้วนะพวกนี้มันไม่พาคุณรวยหรอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใคร ถ้าเขาพาเขารวยเขาทำได้จริงเขาไม่พาคุณไปเพราะเขาก็รวยเองดีกว่านะเรื่องอะไรจะไปบอกคนอื่นล่ะ เนาะ เป็นคุณคุณบอกคนอื่นไหมล่ะไม่บอกหรอก สรุปวงจรนี้ไม่มีใครได้เงินนอกจากเจ้ามือและคนนำเล่นนั่นแหละนะครับสิ่งที่ควรทำหากเผลอหลงเชื่อไปแล้วนะหนึ่งคุณหยุดโอนเพิ่มทันทีคุณโอนไปเท่าไหร่คุณปล่อยไปถือว่าเป็นบทเรียนนะครับไม่ว่าเขาจะอ้างอะไรก็แล้วแต่ปลดล็อกเขาจะอ้างปลดล็อกบัญชีล็อกบัญชีถ้าต้องการเอาเงินคืนต้องโอนเพิ่มเพื่อปลดล็อกคุณอย่าไปโอนซ้ำนะครับซ้ำสอง พัง นะครับแล้วก็ออกจากกลุ่มบล็อกการติดต่อทุกช่องทางเลยนะครับสามแล้วก็ระวังข้อมูลหลุดด้วยมิจฉาชีพอาจจะขายข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ข้อมูลบัญชีให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ระวังให้ดีนะครับจำเอาไว้เลยนะกลุ่มนำเล่นต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเขาทำได้จริงเขานำเล่นแล้วเป็นบวกจริงเขาบอกแค่ตัวเขาเองกับครอบครัวเขาให้รวยก็พอเขาไม่บอกคนอื่นหรอก บอกคนอื่นทำไม นะมันมันใช่เรื่องไหม นะครับเป็นคุณคุณอยากรวยคนเดียวไหมรวยคนเดียวใครๆก็อยากรวยคนเดียวจะไป เรียกคนอื่นมารวยด้วยทำไมถูกไหมนะครับพวกนี้มันรวยไม่จริง นะก็เตือนกันไว้นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป